วันนี้จะพูดเรื่องหัวใจพระพุทธศาสนา คำว่าหัวใจก็หมายถึงว่าไอ้ คำสอนนั่นแหละ คำสอนพระพุทธเจ้านั่นนะนั่นนะ นั่นนะ ยังก็ คำสอนของท่านนะอยู่ในไตรปิฎกนั่นสามอย่างนั่นนั่นนะ แต่พวกเราก็ต้องเอามาปฏิบัติด้วยทีนี้มันค่อยจะเป็น มันค่อยจะได้ผล ไม่ใช่ว่าศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ท่องบนสังวัตยายจบ คัมภีร์ตรงนั้นตรงนี้ ท่องจำจบพระไตรปิฎก มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเราต้องนำมาประพฤติปฏิบัติอีกที คำว่าปฏิบัติก็ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เบื้องต้นท่านก็ให้มีการให้ทาน ทานใครๆก็ทำได้คำว่าให้ทาน มันเป็นขั้นพื้นๆทาน นั่นนะ ทานก็มีศีล ขยับเข้าไปเรื่อยเรื่อยเลย นั่นนะธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยนั่นนะ เบื้องต้นก็ บารมียังอ่อนแออยู่ท่านกับพากันให้ทานก่อน ยังไม่ ใจยังไม่หนักแน่นใจยังไม่เด็ดเดี่ยวพอจะรักษาศีลได้ แต่ต่อไปถ้าจิตใจมันเด็ดเดี่ยวจิตใจมันอาถรรพ์มันอยากรักษาศีล ก็ต้องพามารักษาศีลทีนี้ รักษาศีลก็คือรักษาใจตัวเองนะกายวาจาใจตัวเองนั่นน่ะให้เป็นศีล นั่นน่ะ หลังจากนั้นก็ภาวนาทีนี้ นั่นนะ การภาวนาสำคัญที่สุด หลักของพุทธศาสนาคือ หัวใจจริงๆคือภาวนานี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบว่าไอ้ ทานศีลนี่ถ้าเป็นรอยสัตว์ก็เป็นรอยนกรอยหนูรอย เล็กๆถ้าภาวนาเปรียบเป็นรอยช้างมันเลยช้างมันสัตว์ใหญ่เนาะรอยใหญ่เด้มันใหญ่เลย รอยทุก สัตว์ทุกตัวเนี่ย จะมาเทียบกับรอยช้างไม่ได้ การภาวนากับเหมือนไปนั่นแหละ ทานศีลจะมาเทียบกับภาวนาก็ไม่ได้ นั่นนะ ภาวนา ใหญ่ที่สุดภาวนานี่เป็นพี่ใหญ่เลยล่ะ เป็นพี่ใหญ่เป็น หลักใหญ่ ให้สองอย่างนั้นได้สบายเลย นั่นแหละ ถ้ามีแต่ทานกับศีลนี่ก็ยังไม่ถึงที่สุด นั่นแหละ ของ ธรรมพระพุทธเจ้า ต้องมีภาวนาด้วย ภาวนา คนที่มีศรัทธา คนที่มีศรัทธา และก็มีการรักษาศีลแหละ ต่อไปก็ต้องมีเกิดการภาวนา นั่นนะ ถ้าภาวนา ไม่ได้หน้าได้หลังแหละก็ แต่ทานศีลนี่ก็ไม่ได้ถอย นั่นนะ คือทานศีลนี่มันจะเป็น ยืนเป็นหลักไว้เลย เรียก รักษาศีลหรือการให้ทาน นั่นแหละไม่ใช่ว่าภาวนาไม่ได้ก็สองอย่างนี้ก็จะล้มไป ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าภาวนายังไม่ได้ก็สองอย่างก็ต้องยืนพื้นเห็นไหมครูบาอาจารย์ท่านเพื่อปฏิบัติ ถึงภาวนาไม่ได้หลักได้เกณฑ์แต่ศีลนี่ก็ต้องให้รักษาให้ได้ทั้งหมดเลยได้227ข้อนะ นั่นนะต้องให้ ขาวสะอาด ต้องรักษาให้ได้ถ้ารักษาศีลไม่ได้เดี๋ยวไปที่ไหนเขาก็ ตำหนิตีเตียนอะไรที่นี่เป็นวัวสันหลังหวะ ไปที่ไหนก็กลัวแต่คนอื่นจะตำหนิกลัวคนอื่นจะว่า เพราะตัวเองมีแผลเนาะ นั่นนะ นั่นนะศีลนี่ต้อง เอาให้เข้มงวดเลยศีลมันตรงไปตรงมาเด้ ธรรมนี่ก็ยังมีอ้อมค้อมอยู่ ธรรมะนี่มันกว้างขวาง แต่ศีลนี่ตรงเป๊ะเลย ถ้าว่าห้ามก็คือห้าม อย่างนั้นเด้ ไปล่วงเกินไม่ได้นั่น นั่นถือว่าผิดก็คือผิด นั่นศีล เปรียบเหมือน ไอ้คลองบรรทัดนั่นน่ะเห็นไหมคลองบรรทัดที่เรา ที่ช่างเขาเลื่อยไม้เขาจะดีด คลองบรรทัดไป เลื่อยมันก็จะไปตามคลองนะถ้าออกนอกคลอง ไม้กระดานตัวนั้นมันก็จะไม่งามก็คดงอใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้เต็น นอกจากเอาไปเผาไฟ <laughs> นั่นแหละ ศีลนี่เป็นแบบนั้นแหละ คนไหนถ้าเดินไปตามศีลไปตาม ที่บรรทัดที่ดีดไว้แหละ มันจะงาม งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด ศีลนะ สง่างามสง่าผ่าเผยเข้าสังคมที่ไหนก็อาถรรพ์ไม่ได้กลัว คนที่มีศีล ถ้าคนไหนพูดไม่ถูกหลักนี้ สามารถ โต้ได้ทันทีเลยอย่างนั้นดิคนที่มีศีล นั่นนะ เป็นอย่างนั้น นั่นแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นนี่แหละ ทานศีลภาวนาสามอย่างนี้แหละคือหัวใจของพระพุทธศาสนา นั่นแหละ อย่าไปคิดว่าอย่างอื่นเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาอย่าไปคิดว่าโบสถ์ ใหญ่ๆศาลาใหญ่ๆวัดใหญ่ๆอะไรมีแต่สิ่งใหญ่ๆกุฏิ ศาลาหลังใหญ่ๆงามๆอันนั้นเป็นเครื่องอยู่อาศัยเฉยๆ หลักศาสนาแท้ๆนั่นคือทานศีลภาวนา นั่นนะ นี่แหละสำคัญที่สุด ถ้าเรามีอันนี้แหละอยู่ไหนก็ได้ที่นี่ นั่นแหละ อยู่กุฏิอยู่กระต๊อบอยู่ร่มไม้อยู่ชายป่าชายเขาตัวไหน คนนั้นก็ เป็นคนมีหลักมีเกณฑ์คนนั้นเป็นพุทธแท้เป็นธรรมแท้เป็นสงฆ์แท้ นั่นนะ คนนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีสามอย่างนี้ ถึงจะอยู่ โบสถ์ใหญ่ๆศาลาใหญ่ๆอันไหนก็มีอันใหญ่ๆอาหารก็มีแต่ปานีตปานีตมันก็ใหญ่ไปอย่างนั้นแหละ ไม่ถูกธรรม พระพุทธเจ้าท่านไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญคนที่มีอรรถมีธรรมได้ ถึงจะเป็น บวชใหม่ก็ช่างขอให้มีอรรถมีธรรมมีข้อวัตรปฏิบัติ นั่นนะถึงจะเป็นนักบวชใหม่หรือจะเป็นเด็กเกิดเมื่อวานเชิญก็ช่างขอถ้ามีศีลมีธรรม เข้าสังคมไหนพระพุทธเจ้าท่านก็ยกย่องสรรเสริญ นั่นแหละ ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนใหญ่คนโตไม่มีอรรถมีธรรมไม่มีศีลไม่มี ความละอาย ไปที่ไหนก็เห็นว่าตัวเองเป็นคนใหญ่คนโต พอข่มเหงได้ก็ข่มเหงเอาพอคดโกงได้ก็คดโกงเอา พอบังเบียดได้ก็บังเบียดเอาพอฆ่าได้ก็ฆ่าเอาพอปล้นได้ก็ปล้นเอาแบบนั้น มันใช้ไม่ได้ มันไม่ถูกทำ นั่นนะมันเป็นกิเลส นั่นแหละ ไปที่ไหนก็ร้อนที่นี่ คนแบบนั้นไปอยู่ไหนก็ร้อน ยิ่งนักบวช ได้ตำแหน่งใหญ่ๆไปไหนก็ว่าตัวเองเนี่ยเป็น อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์เป็น เจ้าฟ้าเจ้าคุณเป็นสารพัด ตำแหน่งใหญ่ๆไปไหนก็ข่มเหงไปเลยทีนี้ นั่นแหละ แบบนั้นไม่ถูกทำให้ พระสงฆ์เขาเดือดร้อน คนที่จะเป็นใหญ่ได้ที่ให้สังคมเขา นิยมชมชอบนะต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนมีเมตตา มีสัมมาคารวะ <coughs> ไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ตัวเอง เป็นอย่างนั้นเด้ อยู่ในคนก็รักทีนี่ อยู่ในคนก็ชอบ อยู่ในคนก็นิยม ถึงจะอยู่ ไกลขนาดไหนเห็นไหมจากองค์หลวงตาเขานะ มาทุกประเทศเลยมาทำบุญทำทานกับท่าน <laughs> ท่านอยู่ป่าอยู่เขาท่านอยู่ในป่าในดงอยู่วัดบ้านตาดอะเนาะ นั่นนะ มาทุกทิศทุกทาง หลั่งไหลกันมาทำบุญทำทานกับท่าน แต่ก่อนก็เป็นหลวงปู่มั่นแต่เราก็เกิดไม่ทันเราทันองค์หลวงตาก็เห็นองค์หลวงตานี่แหละ วาสนาบารมีท่านโอ้ย นั่นนะ ช่วยประเทศชาติก็ได้เยอะ หาเงินเข้าคลังหลวงเท่าทุกวันนี้แหละทองคำก็เยอะอะไรก็เยอะ แสดงธรรมที่ไหน ฟังจับใจจับใจเลย เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เคารพนอบน้อมท่านนั่น พระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกัน นั่นแหละท่านพูดที่เล่นที่จริงที่ไหนก็เป็นธรรมไปหมดองค์หลวงตานะ นั่นนะ ทุกวันนี้หาแบบท่านไม่มีแล้ว เพราะมันไปตามยุคตามสมัยอะเนาะ อย่างผลไม้นี่แหละ ถ้าเป็น ลูกหัวปีมันก็หวานอร่อยแหละ แต่ นานไปนานไปมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว นั่นแหละ พระสงฆ์ทุกวันก็เป็นอย่างนั้น แต่ถึงยังไงก็ มรรคผลนิพพานก็ไม่ได้เจือจางไปไหนคนที่ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็ได้วัด ท่านก็ได้รับวันยังค่ำอยู่ นั่นแหละ นั่นนะ พวกเราไม่รู้ไม่เห็น แต่บางองค์บางท่านท่านกัด <coughs> ต้องฟังดูกิริยามารยาทของท่านว่า มีอรรถมีธรรมจริงไหม ไม่ใช่ว่าเห็นแต่เขา โฆษณาไปอย่างนั้นอย่างนี้ คนนั้นบวชอย่างนั้นอย่างนี้มีอติเรกลาภมีศรัทธาญาติโยมมีคนนับหน้าถือตา เห่อกันไปบวชนานๆ มีอายุพรรษาอย่างนั้นอย่างนี้ แบบนี้ก็ใช่ไม่ได้ ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง ครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ นั่นแหละครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันนะ เห็นไหมพระเทวทัตขนาด บวชตามพระพุทธเจ้าขนาดเป็นพระญาติ แท้ๆก็ยังไปไม่รอด พระเทวทัตนะ เพราะท่าน หลงตัวเอง หลงตัวเอง ไปที่ไหนก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ผลสุดท้ายก็ไปไม่รอดอย่างนั้น แผ่นดินสูบ เทวทัตนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ให้แก่กุลบุตรลูกหลานลูกหลานได้ นะ ไปเบียดเบียนไป รังแกพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่โต้ตอบเพราะท่านไม่โต้ตอบเท่าไหร่ บาปกรรมมันยิ่งทวีคูณไป นั่นคือท่านทำอะไรกับท่านท่านก็ไม่ได้โกรธไหม ท่านไม่ได้โกรธท่านไม่ได้อาฆาตพยาบาท พระเทวทัตก็ยิ่งโมโหใหญ่ ตัวเองก็ยิ่งหนักลงไป คล้ายๆกับคนแบกของหนักไม่ยอมวางเห็นไหม พระพุทธเจ้าท่านวางเลย ท่านวางราคะวางโทสะวางโมหะวางโลภโกรธหลงวางทุกสิ่งทุกอย่างท่านไม่เอาท่านวาง ทำอะไรกับท่านท่านก็วางหมด ผลสุดท้าย กรรมท่านก็ไป หาพระเทวทัตแล้วทีนี้ นั่นนะ ภูเขาที่ว่าหนักขนาดไหนเห็นไหมไม่เห็นแผ่นดินมันสูบ ตัวพระเทวทัตเนี่ยแผ่นดินสูบเนี่ยนะ หนักยิ่งกว่าพวกเขาอีกนั่นแหละกรรมมันหนักอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องระมัดระวัง ไม่ว่าต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี นั่นแหละ สำคัญที่สุดกรรมนี่แหละ ระมัดระวัง มีแค่นั้นแหละ